สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งาน Relay สองจุดศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เมนูแรกเนี่ยจะเป็นการนับก้าวเดินเนี่ยมันจะขึ้นก้าวอยู่ว่าเดินไปกี่ก้าวแล้ว อันที่สองจะเป็นวัดการนอนหลับ อันนี้ถ้าเราหลับไปกี่ชั่วโมงใส่นอนเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นเวลา อันต่อไปจะเป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ สวมไว้ที่แขนแล้วมันจะขึ้น อันนี้เป็นการออกกำลังกายเนี่ย กดนี้มันจะมีให้ดูว่า ทั้งกลางแจ้งและในร่มมีหมดเลย เยอะแยะมากมาย ต่อไปจะเป็น วัดความดันเลือดนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ อันนี้จะเป็นดูสภาพอากาศนี่ มีเหมือนโทรศัพท์เลย อันนี้ จะเป็นการแจ้งเตือน ถ้าเราเชื่อมแอปไปแล้วมีใครทักไลน์หรือ Facebook อะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงการแจ้งเตือนตรงนี้ อันนี้เป็นถ่ายรูป เรากดชัตเตอร์ตรงนี้แล้วแบบตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วก็สามารถถ่ายได้ อันนี้ คือการควบคุมเพลงก็คือเปิดเพลงหรือเล่นอะไรอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยก็มาเล่นเพลงเปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้ อ่าอันนี้จะแบบเป็นการฝึกหายใจนะครับ เหมือนแบบฝึกฝึกความแข็งแรงของปอดจะเป็นหมวดหมู่นี้ อ่าอันนี้นาฬิกาปลุก ทั่วไป อืมอันนี้เป็นเหมือนแบบนับถอยหลังว่าเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าเป็นกี่นาทีกี่นาทีเป็นชั่วโมงอะไรก็ว่าไป อันนี้จะเป็นโหมดโรงหนังเนี่ย ถ้าเราเข้าไปเปิดอันนี้ตอนดูหนังก็คือเขาจะเบาแสงหน้าจอให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้จะเหมือนแบบเป็นตัวค้นหาโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบหน้าจอเนี่ย มีให้เลือกมากมาย นี่เปลี่ยนได้ นี่เป็นตั้งค่านะครับ นี่มีความสว่างรูปแบบเมนู ระบบสั่น แล้วก็วิธีโหลดแอปพลิเคชันก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย กดเข้าไปที่ คิว อาร์ code นี่ก็สแกนมุมมันก็จะเด้งเข้าไปโหลดแอปทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ นี่นะครับตัวแอปพลิเคชัน จะเป็นตัวนี้ BoostFit นี่ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ครับนี่ อันนี้จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนาฬิกาก็ปล่อยไว้เฉยเราเข้าไปที่บลูทูธนะครับ นี่มันจะมีให้เลือกตัว Relay สองจุดศูนย์ นี่เราก็กดเชื่อมต่อ มันจะมีให้เชื่อมทั้งหมดสองตัวเป็นเชื่อมใช้งานแอปพลิเคชัน แล้วก็เชื่อมอีกตัวหนึ่งเพื่อแบบมันจะเป็นเหมือนข้อมูลเสียง ก็เวลาใครโทรมารับสายมันจะเป็นตัวบลูทูธอีกตัวหนึ่งนะครับ จะต้องเชื่อมทั้งหมดสองรอบ อันนี้เราเชื่อมไปอันหนึ่งละ นี่นี่อันนี้อีกตัวหนึ่ง เชื่อมสองครั้ง นี่ อันนี้จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายเลย นี่ อันนี้เชื่อมต่อได้ สังเกตเชื่อมต่อได้มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ จะมีให้ดูนี่นะครับ เนี่ยเชื่อมต่อกับนาฬิกาเขาจะบอก นี่จับคู่ เนี่ยตัวแบตเตอรี่ของนาฬิกาเราเนี่ยว่าเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เปลี่ยนหน้าจออะไรในนี้ได้ สามารถใช้ฟังก์ชันได้หมดเลยเนี่ย ดูในนี้ได้หมดเลย เนี่ยเขาก็จะให้เชื่อมชัตเตอร์ที่ที่ว่าถ่ายรูปก็คือไปกดจากตรงนี้ได้นี่ ครับผมแล้วนี่ก็คือเนี่ย จะแสดงรายละเอียดแบบลงลึกไปนี่การนอนหลับเขาก็จะสามารถดูข้อมูลได้ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยมันจะละเอียดกว่าตัวในตัวนาฬิกานะครับ ถ้าเป็นแอปในโทรศัพท์ อันนี้เดี๋ยวจะมาลองรับสายกันนะครับ จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลย ว่ามีสายเข้า ก็กดรับได้เลย แล้วก็สามารถพูดพูดใส่ได้เลยนะครับ ได้ยินเสียงด้วย
สวัสดีค่ะ
นี่
ฮัลโหล
นี่
สวัสดีค่ะ
เราจะสามารถได้ยินเสียงจากนาฬิกาได้เลย แล้วก็พูดกลับไปได้ ฮัลโหล ฮัลโหล
ที่นั่นที่ไหน
ประมาณนี้ อ่า นี่จะเป็นการเปิดเครื่องนะครับ กดปุ่มนี้ค้างเลย จนโลโก้ Reebok ขึ้น นี่ อันนี้คือ รอ เดี๋ยวก็จะเป็นการเปิดเครื่องแบบสำเร็จนะครับ นี่ ก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ ส่วนการปิดเครื่องก็ เหมือนกัน เราอยู่ที่หน้าหลักเราก็กดค้าง นี่เขาจะให้กด กดอันนี้ก็คือปิด เดี๋ยวพอหน้าจอดับก็คือปิดเครื่อง ไม่ขึ้นอะไรแล้ว อ่า นี้เดี๋ยวมาดูวิธีการชาร์จแบตนะครับ นี่มันจะมีสายนี้ไปให้ เป็น ยู เอส บี เราก็หาหัวชาร์จอะไรก็ได้เสียบกับสายนะครับ หรือว่าถ้ามีปลั๊กสามตาที่เป็น ยู เอส บี อยู่แล้วก็จะสามารถชาร์จได้เลย นี่ อันนี้ก็คือเอาเกลียวข้างหลังเนี่ย ไป ให้มันล็อกอยู่กับตรงนี้ นี่ ถ้าเกิดเราใส่อีกด้านหนึ่งเนี่ย แม่เหล็กมันจะขั้วมันจะต้านกัน มันจะล็อกไม่ได้นี่ เราต้องใส่ด้านนี้ นี่ ถ้า